สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับ ผมถอนหายใจมาแบบนี้ เอาอีกแล้วนะครับ คือ ผมอยากจะมานำเรียนพี่ป้าน้าอาและ นำเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับที่ดินสปก.เกี่ยวกับการยื่นคำร้องคำขอ นะครับใน เอกสาร 4-163 เนี่ยที่เราได้พูดกันบ่อยๆนะครับ เพราะอะไรจึงพูดกันเรื่อง 4-163 เป็นนัยสำคัญแบบนี้ เพราะมันจะหมดเขตในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2568 นี้ นะครับโดยนับมาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม ปี 2566 ที่ผ่านมา ทีนี้ประเด็นคือผมอยากจะสื่อในวันนี้นะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ฟังผมไว้นะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ ถ้าท่านฟังแล้วท่านไม่เข้าใจ อยากจะปรึกษาส่วนตัวใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปแล้วจะเจอไลน์ อ่านรายละเอียดแล้วค่อยทักผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอและสื่อสารในวันนี้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ และรวมไปถึง ผม ขอร้องนะครับกราบขอร้องเจ้าหน้าที่สปก.ทุกจังหวัด ให้เข้าใจเหมือนกัน ไม่ต้องถามว่าผมเป็นใครผมเป็นชาวบ้านครับ ผมเป็นชาวบ้านตาดำๆนี่แหละ นะแต่เอา กฎหมายมาฝากกันเอาระเบียบมาเล่าสู่กันฟัง การที่ ประชาชน นะครับจะไปยื่นสปก.เนี่ย ไปยื่นเช่าในฐานะเป็นผู้ซื้อเนี่ยแหละอะหรือได้ที่ดินมาแบบผิด นะครับในระเบียบข้อ 62 เขาก็ ระบุไว้นะเขาไม่ได้บอกว่า ได้มาโดยการซื้อนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่สปก.ทุกจังหวัดครับท่านลองอ่านดูดีๆนะครับ ใครที่ได้ที่ดินมา โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็คือได้รับที่ดินมาแบบผิดประเภท ได้รับอนุญาตเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนะครับคือได้ที่ดินมาจะยกให้ จะเข้าไปอยู่เข้าไปครอบครองจะ อะไรก็แล้วแต่จะซื้อจะขายก็แล้วแต่นะครับ เมื่อประชาชนไปยื่น นะครับขอใช้สิทธิ์ตรงเนี้ย ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่สปก.ปฏิเสธครับ และมีบางจังหวัดหนักไปกว่านั้นครับบอกไม่รู้ไม่ทราบ พวกคุณ ซื้อขายกันผิดกฎหมาย จะมาเรียกร้องอะไร มีคนรายงานผมมาเยอะมาก มีจังหวัดด้วยนะมีชื่อจังหวัดแล้วตอนนี้ผมส่งชื่อจังหวัดเนี่ยเข้าไปร้องเรียนที่ ส่วนกลางแล้วครับ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะแต่ส่งไปแล้วครับ ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์ลักษณะเนี้ย คุณไปพูดกับประชาชนแบบนี้ ไม่ได้ คุณมีหน้าที่ยิ้มให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหาทางออก ประชาชนฟังผมไว้นะครับถ้าไปเจอลักษณะเจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับ นะ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ครับ นะ หลายร้อยกิโลประชาชนดั้นด้นหอบสังขารเข้ามาเหมารถ เหมาเรือมีไหมถ้ามีเครื่องบินคงจะเหมาเครื่องบินนะครับถ้ามีเงินพอนะ เข้ามา100-200 กิโลยังไม่รวมขากลับ ไปกลับ300 กิโล400 กิโล ท่านเห็นใจประชาชนไหมครับ ท่านบอกว่าประชาชนทำผิดกฎหมายใช่ครับ ทำผิดมาตรา39 39ครับ ไม่ใช่39มาตรา39นะ พอผิดแล้วทำไงฮะ ถ้ารู้ว่าผิดแบบนั้นน่ะ ทำไมเจ้าหน้าที่สปก.ทั้งประเทศอ่ะไม่ยึดไปเลย ทำไมคุณไม่ยึดที่ดินที่บุคคลเหล่านี้ประชาชนแบบนี้ทำผิด ก่อนวันที่9ธันวาคมปี2566ทำไมไม่ยึดครับ ท่านผ่อนปลนให้ประชาชนเองนะ ท่านผ่อนปลนเองนะครับและลงในกิจจานุเบกษาด้วยนะครับ ให้มีผลบังคับ9ธันวามาจนถึง9ธันวาคม66มาจนถึง9ธันวาปี68ให้ประชาชนที่ได้ที่ดินมาแบบผิดๆไปขอใช้สิทธิ์ในที่ดินแปลงเดิม ก็คือไปยื่นเช่านั่นแหละ นะครับไปยื่นขอสิทธิ์ในการเช่า นะ ก็รู้ว่าสิทธิ์การเช่ามันจะเกิดขึ้นนู่นแหละ ประมาณปี69เป็นต้นไป แต่เนี่ยที่ให้ไปยื่นเนี่ยก็คือยื่นรักษาสิทธิ์โดยเอกสาร ที่มีชื่อว่าสปก. 4-163 พอประชาชนมายื่นเนี่ย สิทธิ์ของประชาชนก็ยังไม่เกิด เจ้าหน้าที่ครับ ตั้งใจฟังผมดีๆนะ สิทธิ์ประชาชนที่มายื่นกับเจ้าหน้าที่ทุกจังหวัดเลยเนี่ย ยังไม่เกิดว่าจะได้เกิดสิทธิ์เช่ายัง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สปก.จะต้องรับเรื่องครับรับเรื่องเพราะอะไร เพราะการพิจารณาการให้เช่า จะต้องมีการแต่งตั้งอนุกรรมการเข้าปรึกษาหารือกับฝ่ายกฎหมายจะต้องมีการประชุมหารือลงความเห็นชอบ ของคณะอนุกรรมการว่าจะให้ใครเป็นผู้เช่าต่อไปในที่ดินแปลงนั้น พิจารณาจากไหนครับ พิจารณาจากประชาชนฟังไว้นะครับการที่จะได้ที่ดินสปก.มาเช่านะมาทำนะมาทำกินเนี่ย พิจารณาจากเอกสารที่คุณส่งไป ในวันที่ยื่นสปก. 4-163 หลักฐานน้อยมากก็ขึ้นอยู่ กับ การทำประโยชน์ในพื้นที่การนำเอกสารมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ส่วนเจ้าหน้าที่นะครับมีหน้าที่รับเรื่อง เพื่อประชาชนมาใช้สิทธิ์ไง ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่รับเรื่องตอนนี้ ผ่าน 9 ธันวาคมปี 68 ไป คุณก็บอกว่าประชาชนไม่มาใช้สิทธิ์ รัฐเปิดโอกาสให้แล้วประชาชนไม่มาใช้สิทธิ์เอง คุณนั่นแหละไม่ยอมรับ ประชาชนที่ไปยื่นขอใช้สิทธิ์คุณนั่นแหละ ถ้าประชาชนไปลงแล้วคุณไล่กลับบ้านบางคนโดนไล่กลับมาบ้านนะครับต้องใช้คำว่าไล่เลยเพราะมีคนแจ้งเข้ามาใช้แค่คำสองคำไม่เอาไม่ดู เดี๋ยวผมมีวิธีแนะนำ นะครับว่าจะจัดการยังไง ดูไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆดูไปใครไม่อยากดูกดทิ้งไป ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องมาด่าผม ทีเนี้ยในเมื่อยิ่งคุณไม่รับเรื่องของประชาชนแล้วเนี่ยเอกสารจะน้อยจะมากก็ช่าง คุณมีหน้าที่ถ้าเอกสารไม่ครบมันน้อย คุณก็มีหน้าที่แนะนำว่าขอเอกสารเพิ่มเติมได้ไหมคะคุณแม่คะคุณลุงคะคุณป้าคะ เพราะอะไร เพราะจะได้มีน้ำหนักในการพิจารณาระดับอนุกรรมการ ท่านก็จะได้มีสิทธิ์ไงคะ มีสิทธิ์ไงครับ ต้องแนะนำแบบนี้ ไม่ใช่ไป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 อย่ามาพูด บอกว่าเอกสารไม่ครบ ไม่ไปไปคนเยอะ ไม่ใช่คนจะล้นทั้งประเทศไปที่สำนักงานเดียว ก็ช่าง คุณก็ทำตามคิวทำตามสเต็ปวันหนึ่งได้กี่คน ก็ไม่เป็นไร ถ้าทำอย่างมีระบบระเบียบ คุณก็ครองใจประชาชนได้ผมไม่ได้ให้คุณเอาใจประชาชนแต่ผมให้คุณทำตามกฎ ระเบียบที่เขาออกมาว่าจะต้องยื่น เช่า ยื่นขอเช่าในที่ดินแปลงเดิม เอกสารสปก 4-163 มันระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นหนังสือแจ้งความประสงค์ อยากจะได้ที่ดินนะครับ หนังสือแจ้งความประสงค์อยากจะได้ที่ดินที่ไม่ได้รับอนุญาต นะถ้าอ่านผิดขออภัย แต่ประมาณนี้ครับมันลงท้ายว่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจะต้องยื่นคำร้องคำขอนะ แล้วเจ้าหน้าที่ไม่รับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ขนกันมาเป็นรถสองแถว ไปกับ300กิโล โทรมาบอกผมคุณหนุ่ม แม่ไม่ไปอีกแล้วแม่เสียใจมากกับคำพูดของเจ้าหน้าที่ ถึงไปเขาก็ไม่รับ เสียเวลาเสียหมดทุกอย่างแล้วต่อไปในอนาคต ยื่น 4-163 ไม่ได้ไม่มีหางบัตร ก็เท่ากับเราไม่ได้ใช้สิทธิ์ ในเมื่อไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็ต้องถูกรัฐ เวียนคืนครับในสปก.อันเนี้ยชาวบ้านก็เสียสิทธิ์ แต่คนที่ลอยหน้าลอยตาอยู่คือเจ้าหน้าที่สปก.ที่ไม่ได้ทำให้ อย่าเถียงผมนะถ้าเจ้าหน้าที่ดูอยู่คุณไม่ได้ทำให้จริงและคุณจะต้องไปดูระเบียบข้อนี้ให้จริง ว่ามันสิทธิประชาชนยังไม่เกิด แค่ ไปยื่นแจ้งความประสงค์อยากจะได้ที่ดินในที่ดินที่ตัวเองทำกินอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาต ประชาชนคนนี้ที่ยื่นจะได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์คุณไม่ได้เป็นหน้าที่คุณไม่ได้เป็นผู้ตัดสินชีวิตเขา ไม่ได้ตัดสินชีวิตประชาชน แต่เป็นคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายพิจารณา ภายภาคหน้านู่นครับวันที่มีการให้เช่านู่นน่ะ อันนี้เป็นแค่หนังสือแจ้งสิทธิ์เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในห้วงเวลา2ปีที่เขากำหนดไว้ นะครับคุณนั่นแหละที่จะทำให้ประชาชนไม่ได้สิทธิ์ แล้วที่บอกว่าประชาชนรู้อยู่ว่าผิดกฎหมายไปซื้อมาไม่รับรู้รับทราบเนี่ยคุณอย่าไปซ้ำเติมประชาชนถ้าเขามีเงินถุงเงินถังเยอะแยะมากมายเขาไปซื้อโฉนดนส.4แล้วครับนส.4ทุกวันนี้เท่าไหร่ครับ ไร่ละ 200,000 300,000 เป็นล้าน เอาเงินไหนมาซื้อครับ แต่ผมไม่ได้บอกให้ประชาชนไปซื้อที่ดินสปก.นะฟังไว้ดีๆนะ ไม่ใช่ดราม่าผมมานะ อันนี้ผมหมายถึงที่ผ่านมา ยายศรียายสายายมายายมีเนี่ย ส่งลูกส่งหลานเรียนจนจบปริญญาตรีเผลอๆส่งคุณนั่นแหละ คุณเจ้าหน้าที่นั่นแหละ เรียนจนได้ดิบได้ดี จนได้มานั่งบน คุณจะเลือกเอาระหว่างนั่งบนหัวคนกับนั่งบนใจคนน่ะ คุณจะนั่งตรงไหนคุณเลือกเอา นะ มีไหมเจ้าหน้าที่สปก.ในเนี้ยในประเทศไทยเนี่ย ที่พ่อแม่ได้นำ อย่าปฏิเสธผมนะว่าไม่มีอ่ะมีที่พ่อแม่ได้นำที่ดินสปก.ไปส่งให้คุณเรียนเนี่ย นะ คือขายอ่ะ ขายส่งให้คุณเรียนน่ะมันต้องมี เพราะฉะนั้นคนเรานะ อย่าดูถูกประชาชนอย่าลืมกำพืชตัวเอง คนเราอย่าลืมกำพืชตัวเอง เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนครับ ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดไหน ไม่รับเรื่องนะครับ ไม่ต้องทักมาหาผมก็ได้ แต่ ในขณะเดียวกันน่ะเขามีการคัดกรองเอกสารด้านหน้า เพื่อความรวดเร็วนะครับแต่ความรวดเร็วของเขาอ่ะมันทำให้ประชาชนอีกหลายๆคนเสียสิทธิ์ เอกสารครบไม่ครบน่ะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวของตัวเกษตรกร ว่าภายภาคหน้า ตรวจสอบมาแล้วเอกสารมีแค่นี้คุณก็ไม่ผ่านคุณสมบัติแค่นั้นเอง นะครับหรือคุณใจดีหน่อยอ่ะคุณก็แนะนำประชาชนซะว่าเนี่ยแม่ต้องขอเอกสารตรงนี้เพิ่มนะตรงนี้เพิ่มนะด้วยความอ่อนน้อมวาจาดี เข้าใจไหมประชาชนฟังผมนะครับ ในกรณีเราเตรียมเอกสารไปหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน นะครับหรือเอกสารสปก. 4-01 นะครับหรือตัวจริงก็ได้นะครับใบเสียภาษีบำรุงท้องถิ่นใบเสร็จขายพืชผลทางการเกษตร ที่เราจะเอาไปยืนยันว่าเราใช้ที่ดินตรงนั้นเพื่อการเกษตรจริง นะครับเพื่อให้กรรมการในภายภาคหน้ารับพิจารณา นะครับมีเอกสารอะไรก็ยื่นไปใบเปลี่ยนชื่อถ้ามี เอาไปถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ใบทะเบียนสมรส ถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร สมุดเล่มเขียว ไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้ามีให้เอาไปด้วยครับเพราะมันหมายถึงการพิจารณาในภายภาคหน้า ไม่ใช่การพิจารณาตรงคัดกรองเอกสารตรงนี้ เจ้าหน้าที่ตรงนี้มีหน้าที่รับเรื่อง เฉยๆแล้วก็ให้ฝ่ายนิติกรสอบไป นะครับว่า บางคนไปสละสิทธิ์ไงครับก็สละสิทธิ์แล้วให้คนนี้คนนี้คนนี้ทำการสละสิทธิ์เจ้าหน้าที่สปก.ฝ่ายนิติกรฝ่ายกฎหมายเขาก็จะยึดเอาสปก. 4-01 คืนไปแล้วก็ลงบันทึกให้กับผู้ที่ไปยื่นเช่านะครับเป็นเอกสาร 4-163 ก็ลงลายมือชื่อฉีกกลับคืนมานะแต่กรณีที่เจ้าตัวไม่ไปเซ็นไม่มีฉบับจริงไปฉบับจริงอาจจะอยู่ที่ธกส.อย่างเงี้ยก็ไปขอใบรับรองหนี้มานะครับไปขอใบรับรองหนี้มาเจ้าตัวไม่ต้องมาก็ได้ เจ้าตัวที่มีชื่อใน 4-01 ไม่ต้องมาก็ได้หรือจะมาก็ได้ เพราะอะไรเพราะเป็นหน้าที่ของผู้ที่อยากจะยื่นเช่าในที่ดินที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย นะครับแจ้งความประสงค์เฉยๆนะครับว่าเราขอใช้สิทธิ์ในที่ดินที่ไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่ต้องรับไป ในวันสอบสวนสิทธิ์ในภายภาคหน้า นะครับคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่สปก.เองฝ่ายกฎหมายเองก็จะมีการ ตรวจสอบเองมีการเรียกข้างเคียงมีการเรียกผู้ใหญ่บ้านมีการดู เรียกเจ้าของที่ดินตัวจริง ไม่ใช่เจ้าของที่ดินตัวจริงคนที่มีชื่อที่ได้รับอนุญาตตัวจริง เจ้าของตัวจริงคือสปก.นะครับไม่ว่าจะโฉนดเพื่อการเกษตรหรือโฉนดสปก. 4-01 หรือโฉนดเพื่อการเกษตรเจ้าของตัวจริงคือสปก.ครับ คือปฏิรูปครับ พวกเราเนี่ยไม่ใช่ครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าประชาชนได้รับ แบบนี้ว่าไม่ทำให้นู่นนี่นั่นน่ะ คุณพยายามติดต่อ คนที่มียศที่สูงขึ้น ผมแนะนำให้ติดต่อฝ่ายกฎหมายเลยครับอย่าเดินทางกลับเพราะอะไร กว่าท่านเดินทางกลับมาอีก150หรือ200กิโลรวมแล้วไปกับ400กิโลแล้ว ท่านเอาตรงนั้นให้เสร็จให้สะเด็ดน้ำไปเลยดูซิว่าฝ่ายกฎหมายสปก.แต่ละจังหวัดจะพูดว่ายังไงครับ มีเอกสารขนาดเนี้ย ไม่ยอมทำให้ ขาดแค่อะไรครับขาดแค่ตัวจริง ไม่เกี่ยวครับ ตัวจริงไม่เกี่ยวครับ มันจะเกี่ยวต่อเมื่อมีการมาสละสิทธิ์แต่ถ้าตัวจริงอยู่ที่ธกส.นะครับก็ขอแค่ใบรับรองหนี้มาหรือถ้าไม่เอาใบรับรองหนี้มาก็มายื่นเช่าในที่ดินแปลงนี้ก็มายื่นขอสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับพอวันฟังดีๆนะสำหรับที่ที่อยู่ธกส.นะอาจจะยาวหน่อย นะครับ ก็เจ้าหน้าที่จะต้องรับเรื่องไว้ไม่ใช่ว่าให้ไปไล่เอาตัวจริงมาจริงๆคนที่มีชื่อก็ต้องมาด้วยก็เหมือนมาด้วยก็ดีเหมือนกันเพื่อมาแจ้งเจตนาของตัวเองว่าเรามาใช้สิทธิ์แล้วนะแต่ ฉบับจริงอ่ะมันอยู่ที่ธกส.
เรามาใช้สิทธิ์แล้วนะเผื่อมีที่ดินหลายแปลงไงครับจะไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิ์ในวันข้างหน้า ในข้อหาเราไม่มาแจ้งว่ามีบุคคลอื่นเข้าไปอยู่แล้วก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่ซะเจ้าหน้าที่ก็จะลงบันทึกถ้อยคำไว้ว่า ยายมียายมาตาสียายมาเนี่ยได้มาแจ้งไว้แล้วเมื่อมีการถอนสิทธิ์หรือเพิกถอนสิทธิ์ถ้ามีที่ดินแปลงอื่นๆอยู่ที่เป็นโฉนดเพราะ1คนไม่ได้กำหนดว่ามีกี่แปลงนะครับมีหลายแปลงได้มีแปลง2แปลง3แปลงได้ก็จะไม่ถูกเพิกถอนไปด้วยแต่ถ้าเพิกถอนโดยผิดกฎหมาย เป็นการเพิกถอนจากคณะกรรมการเลยเนี่ยถ้าถอนแปลงใดแปลงหนึ่งก็คือถอนชื่อทั้งหมด จริงไม่จริงคอมเมนต์มานะถ้าเจ้าหน้าที่ดูอยู่ นะครับแต่ถ้าเป็นการไปแจ้งความประสงค์และสละสิทธิ์เองในที่ดินแปลงเนี้ยก็จะเป็นการสละเฉพาะแปลง ไอ้สองแปลงเนี่ยก็ยังคงเหลือ ส่วนการขอใบรับรองหนี้มาเนี่ย มันก็ยังไม่เกิดผลหรอกครับแค่เจ้าหน้าที่สปก.รับเรื่องไว้ใน 4-163 ไว้ก็พอ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่คณะกรรมการของฝ่ายกฎหมายเท่านั้นที่จะเรียกผู้ที่ยื่นใน 4-163 มากับเจ้าของคนนี้มานะครับผู้ที่เอาไปจำไว้เนี่ยเอามาตกลงหารือร่วมกันว่า เนี่ย ทรัพย์สิน หนี้สิน ที่ได้ไปกู้มาเนี่ยต่อไปเนี้ยคนที่มารับช่วงต่อในที่ดินเนี่ยจะต้องร่วมกันชดใช้หนี้กับธกส.ด้วย ยอมไหมถ้ายอมก็จะทำสัญญาเช่าให้และตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเนี่ย เขาจะต้องเรียกมาปรึกษาหารือกันแบบนี้ไม่ใช่ว่าไปเราตัวจริงตัวจริงมา ผมถามหน่อยคุณเจ้าหน้าที่ไปเอามาให้ผมดูหน่อยเอาไปจำไว้ตั้ง 800,000 900,000 นะ คุณจะเอาเงินก้อนไหนไปไถ่มา 700,000 800,000 900,000 จะต้องอาศัยทำการเกษตรในพื้นที่แล้วค่อยๆขายไปขายไปแล้วก็ทยอยจ่ายดอกประจำปีหรือจ่ายต้นไปก็ได้ สรุป เจ้าหน้าที่จะต้องรับเรื่องเพราะ แค่รับเรื่องไว้สิทธิ์ยังไม่เกิดกับประชาชนแต่ประชาชนจะไม่ขาดสิทธิ์แต่ประชาชนจะขาดสิทธิ์ก็คือคุณไม่รับเรื่องนี่แหละ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่กดติดตามผมไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้มีคลิปดีๆผมจะมาบอก ใครสนใจจะปรึกษาเรื่องที่ดินใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติม ผมระบุรายละเอียดไว้ให้หมด มีไลน์ในนั้นกดเข้ามานะครับเสียเงินครับ นะมีการ เรียกเก็บมหาโหดเลยครับ <laughs> ไม่ครับไม่ นิดนิดหน่อยหน่อยครับนะ โอ้ก็จะไม่ให้เลยเหรอ ปรึกษาแต่ละคนเป็นชั่วโมง <laughs> เอาทีนี้นะครับของแท้จะต้องชื่ออนุศักดิ์บัวรพาเท่านั้น ถ้าเวลาผมทักกลับไปถ้าไม่ใช่ชื่ออนุศักดิ์บัวรพานะครับ ของปลอมครับ จำไว้นะ สวัสดีครับ